สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่องตำนานอีสาน วันนี้ช่องของเราก็มีเรื่องที่จะมาเล่า เรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ เป็นศาสนาอเทวนิยมที่มีอายุกว่า 2,500 ปี มีผู้นับถือเป็นอันดับ 4 ของโลก ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา มีพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง และตรัสสอนไว้เป็นหลักคำสอนที่สำคัญ มีพระสงฆ์ ภิกษุ ภิกษุณี สาวกผู้ตัดสินใจออกบวชเพื่อศึกษาปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนพระธรรมวินัยของพระบรมศาสดา เพื่อบรรลุสู่จุดหมายคือพระนิพพาน และสืบทอดคำสอนของพระบรมศาสดา รวมเรียกว่า พระรัตนตรัย นอกจากนี้ในพระพุทธศาสนา ยังประกอบคำสอนสำหรับการดำรงชีวิตที่ดีงามสำหรับผู้ที่ยังไม่ออกบวช หรือเรียกว่าคฤหัสถ์อุบาสกและอุบาสิกา ซึ่งหากรวมประเภทบุคคลที่นับถือและศึกษาปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา แล้วจะจำแนกได้เป็น4ประเภท คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา หรือที่เรียกว่า พุทธบริษัทสี่ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอเทวนิยม ปฏิเสธการมีอยู่ของพระเป็นเจ้า หรือพระผู้สร้าง และเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ ว่าทุกคนสามารถพัฒนาจิตใจไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ด้วยความเพียรของตน กล่าวคือ ศาสนาพุทธสอนให้มนุษย์บันดาลชีวิตของตนเอง ด้วยผลแห่งการกระทำของตนเอง ตามกฎแห่งกรรม มิได้มาจากการอ้อนวอนขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกกาย คือให้พึ่งตนเอง พึ่งพาตัวเองจากการกองทุกข์ มีจุดมุ่งหมายคือการสอนให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในโลก ด้วยวิธีการสร้างด้วยปัญญา ในการอยู่กับความทุกข์อย่างรู้เท่าทันตามความเป็นจริง วัตถุประสงค์สูงสุดของศาสนาคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิด เช่นเดียวกับที่พระศาสดาทรงหลุดพ้นได้ ด้วยกำลังสติปัญญาและความเพียรของพระองค์เอง ในฐานะที่พระองค์ก็ทรงเป็นมนุษย์มิใช่เทพเจ้าหรือทูตของพระเจ้าองค์ใด พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันคือ พระพุทธเจ้าซึ่งมีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ทรงเริ่มออกเผยแผ่คำสอนในชมพูทวีป ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแต่หลังปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงสั่งสอนได้ถูกรวบรวมเป็นหมวดหมู่ด้วยการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก จนมีการรวบรวมขึ้นเป็นพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดของฝ่ายเถรวาท ที่ยึดหลักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่สองได้เกิดแนวคิดที่เห็นต่างออกไป ว่าธรรมวินัยสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาและสถานการณ์เพื่อความอยู่รอดแห่งศาสนาพุทธ แนวคิดดังกล่าวจึงได้เริ่มก่อตัวและแตกสายออกเป็นนิกายใหม่ในชื่อของมหายาน ทั้งสองนิกายได้แตกนิกายย่อยไปอีก ได้เผยแพร่ออกไปทั่วดินแดนเอเชียและใกล้เคียง บางก็จัดว่า วัชรยานเป็นอีกหนึ่งนิกายหนึ่ง แต่บางก็ว่าเป็นส่วนหนึ่งของนิกายมหายาน แต่การจัดมากกว่านั้นก็มี พื้นฐานสำคัญของปฏิจจสมุปบาท เป็นเพียงหลักเดียวที่เป็นคำสอนร่วมกันของคติพุทธ ปัจจุบันศาสนาพุทธได้เผยแผ่ไปทั่วโลก โดยมีจำนวนผู้นับถือส่วนใหญ่อยู่ในทวีปเอเชีย ซึ่งในเอเชียกลางเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันศาสนาพุทธได้มีผู้นับถือกระจายไปทั่วโลก ประมาณ 700 ล้านคน ด้วยมีผู้นับถือในหลายประเทศ ศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาสากล ซึ่งมีสิ่งที่เคารพสูงสุดคือพระรัตนตรัย เป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐในศาสนาพุทธ สรณะหมายถึง สิ่งที่ให้ศาสนิกชนถือเอาเป็นแบบอย่าง หรือให้เอาเป็นตัวอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่า เมื่อเคารพแล้วจะดลบันดาลสิ่งต่างๆตามความต้องการได้ พระรัตนตรัยนั้นประกอบด้วยองค์สาม ไตรสรณะได้แก่ พระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่บำเพ็ญสั่งสมบารมีมาหลายภพชาติ จนชาติสุดท้ายเกิดเป็นมนุษย์แล้ว อาศัยความเพียรพยายามของตัวเอง และสติปัญญา ปฏิบัติจนได้บรรลุสิ่งที่ต้องการ คือธรรมมันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ แล้วจึงทรงชี้แนะหรือชี้ทางให้คนอื่นทำตาม พระธรรมคือคำสอนว่าด้วยธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วว่าทำให้พ้นจากทุกข์ พระสงฆ์ คือหมู่ชนหรือชุมชนของพระสาวก ไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดา ที่ทำตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าแล้ว ประสบความสำเร็จพ้นทุกข์ตามพระพุทธเจ้าทั้งนั้นศาสดาของศาสนาพุทธคือ พระโคตมพุทธเจ้า มีพระนามเดิมว่า เจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติในดินแดนชมพูทวีป ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 80 ปีก่อนพุทธศักราช ณ สวนลุมพินีวัน เจ้าชายสิทธัตถะผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ทรงดำรงตำแหน่งรัชทายาทผู้สืบทอดราชบัลลังก์แห่งกรุงกบิลพัสดุ์แห่งแคว้นสักกะ และเมื่อพระชนมายุ 16 พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราแห่งเมืองเทวทหะ ต่อมาเมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา ได้มีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์พระนามว่าราหุล ในปีเดียวกันนั้น พระองค์ทรงทอดพระเนตรเทวทูตทั้งสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ จึงทรงตัดสินใจพอพระทัยออกผนวดเป็นสมณะ เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นจากความทุกข์ คือความแก่ เจ็บ และตาย ในปีเดียวกันนั้น ณ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานที และหลังจากออกผนวดมา6 พรรษาแล้ว ทรงประกาศการค้นพบว่าการหลุดพ้นจากความทุกข์ทำได้ด้วยการฝึกจิตด้วยการเจริญสติ ซึ่งประกอบด้วย ศีล สมาธิและปัญญา จนสามารถรู้ทุกสิ่งตามความเป็นจริง ว่าเป็นทุกข์เพราะสรรพสิ่งไม่สมบูรณ์ไม่แน่นอน และบังคับให้เป็นดั่งใจไม่ได้ จนไม่เห็นสิ่งใดควรยึดมั่นถือมั่น หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง จวบจนได้ทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิสญาณ คือการตรัสรู้อริยสัจสี่ มีพระชนมายุได้ 35 พรรษา ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ตำบลอุรุเวลาสนาวนิคม จากนั้นพระองค์ได้ออกประกาศสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ตลอดพระชนชีพ เป็นเวลากว่า 45 พรรษา ทำให้ศาสนาพุทธดำรงมั่นคงในฐานะศาสนาอันดับหนึ่ง ซึ่งอยู่ในชมพูทวีปตอนเหนือ จวบจนพระองค์ได้เสด็จปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษา ณ สาลโวโนทยาน ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6
สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้รับชมในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ